ยังอยู่กันที่ศึกวันลุมพินีหนึ่งหนึ่งสี่ครับเป็นนัดใหญ่ของศึกวันลุมพินี ในวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาต่อกันที่คู่นี้ครับรุ่นสตอเวทครับ เป็นการพบกันภาคสามของฆ้องชัยไฉนดอนเมืองพบกับคมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือหรือว่าคมเพชรแฟร์แท็กครับ ซึ่งคู่นี้ชกกันมาแล้วสองครั้งครับเป็นฝากฝั่งของคมเพชรสามารถเบียดเอาชนะมาได้ทั้งสองครั้งไฟนี้มีโอกาส กลับมาหวนนะครับหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับมาหวดกันอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าฆ้องชัยเก็บชัยชนะไม่ได้ไฟนี้ก็คงยากกันแหละที่ คู่นี้จะได้ชกกันอีก เท้าความคู่นี้นิดหนึ่งครับฆ้องชัยนี่ชกรายการศึกวันลุมพินี ตั้งแต่สมัยวันลุมพินีเปิดตัวใหม่ๆเลยผมยังจำได้อยู่ ตั้งแต่วันลุมพินีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนี่แหละนะครับฆ้องชัยนี่ก็ถือว่าเป็นมวยที่มาชกคู่เอกเป็นแรกๆเลย และเป็นมวยที่มีจุดขายนะครับยืนแลกแข้งซ้ายได้ดีนะครับออกได้หนักออกได้แรง ออกได้สวยออกได้เท่นะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายนี่โอ้โหนะครับถือว่าเตะได้สะเทินน้ำสะเทินบกแต่จุดอ่อนหรือว่า ข้อเสียก็คือเวลาโดนหมัดโดนศอกขามักปัดขามักเป๋นะครับเวลาโดนอาวุธหนักๆของคู่ต่อสู้ยืนมวยไม่ค่อยอยู่นะครับโคงเคง อ่าแต่ว่าเวลาออกอาวุธนี่ค่อนข้างหนักค่อนข้างแรงแต่เรื่องหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับเต็มร้อยอยู่แล้ว ส่วนทางฝั่งคมเพชรนะครับถือว่า เป็นมวยที่ มีดีอยู่แล้วนะครับเก่งมาตั้งแต่ชกในสายศึกเกียรติเพชรนะครับจนจะหาตัวชกยากหาตัวจับยากนะครับ จนได้มาชกในรายการศึกวัน ฟอร์มเหมือนจะดีนะครับ แต่ว่าช่วงหลังร่างกายไม่ดีนะครับ มี แผ่วๆแล้วก็ โดนเป็นหล่นโดนเป็นหลับนะครับทำให้จากชนะมาเรื่อยๆเกือบจะได้สัญญาวันใหญ่แล้วนะครับ คนที่ไปก่อนก็คือทองพูนแทนที่จะเป็นคมเพชรนะครับ แต่ก็เป็นทองพูนที่ไปก่อนนะครับที่ได้ไปก่อนแต่ก็ ไม่ว่ากันนะครับคมเพชรก็ยังมีโอกาสนะครับในอนาคต ซึ่งในการมาชกในรายการศึกวันลุมพินีของคมเพชรนะครับ ช่วงแรกๆก็โชคดีนะครับแต่ช่วงหลังร่างกายเริ่มกรอบนะครับจนในไฟนี้นะครับคมเพชรก็กลับไปซ้อมที่ศิษย์สารวัตรเสือแล้วนะครับ ทีมงานไม่ว่าจะเป็น นะครับ ก็กลับไปที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือด้วยกันทั้งหมดนะครับ ในการชกสามไฟหลังก็มี แพ้คะแนนนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล มีชนะคะแนนทางด้านเทพทักษิณสสอนสิงห์นะครับล่าสุดแพ้น็อกเลยครับแพ้น็อกชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลระบบป้องกันตัวในไฟล่าสุดไม่ดีเลยครับ ส่วนฆ้องชัยนะครับในฟอร์มการชกนะครับก็ยี่สิบสองปีนะนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับส่วนคมเพชรนี่ ยี่สิบห้าปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเช่นกันฟอร์มของฆ้องชัยในสามไฟหลังก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะนะครับก็มีแพ้ธรรมดานออนดัสนะครับจากเลบานอนที่จะไปชกกับชาติพยัคฆ์นะครับ มีแพ้คะแนนทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อก ไฟล่าสุดนะครับน็อกยกที่สองชนะน็อกยกที่สองนะครับไม่ใช่แพ้นะครับโชคปีชาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมถือว่าฟอร์มล่าสุดนี้สวยงามนะครับขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็มองว่าเป็นรองโชคปีชาแต่ก็สามารถน็อกได้เลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับในการชกกันทั้งสองไฟต์ก็เป็นฆ้องชัยนะครับที่ออกแข้งซ้ายส่วนคมเพชรก็ออกแข้งขวานะครับคอยดักคอยโต้กันอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งที่แพ้ชนะกันได้นั่นก็คือเวลาคมเพชรออกอาวุธนะครับฆ้องชัยมี ขาปัดมีเป นะครับเวลาโดนอาวุธหนักๆนี่นะครับมีออกลูกเจ็บออกลูกยอมตลอดแต่คมเพชรเวลาฆ้องชัยออกแข้งซ้ายนะครับคมเพชรมักจะทนได้ แล้วก็มักจะไม่มีอาการนะครับให้เห็น ทำให้การชกกันมาทั้งสองไฟต์นะครับเป็นคมเพชรชนะมาตลอดแต่ไฟต์นี้ความแตกต่างคือคมเพชรร่างกายไม่ดีนะครับโดนหมัดโดนศอกนี่มีหลักมีหล่นได้ นะครับโอกาสที่ฆ้องชัยจะเก็บชัยชนะในไฟต์นี้ได้ ก็มีสูงนะครับ ทางฝั่งคมเพชรนี่ดูว่าร่างกายในในไฟ ในไฟที่แล้วนี่ไม่ดีเลยนะครับแต่ก็ยังมีจุดขายอยู่นะครับสำหรับคมเพชร เบื้องต้นคู่นี้นะครับสำหรับทัศนะส่วนตัวก็ยังมองว่าคมเพชรนะครับก็ยังรู้จักวิธีการเอาชนะนะครับว่าจะชกแบบไหนให้ได้รับชัยชนะเพราะว่าการผ่านมวยกระดูกมวยคมเพชรก็ยังดีกว่านะครับแต่ว่าคู่นี้โอกาสที่ฆ้องชัยจะชนะก็มีสูงนะครับแต่เบื้องต้นก็ยังเชื่อว่าคมเพชรจะกลับมาได้ครับชอบที่คมเพชรแฟร์แท็กหรือว่าคมเพชรศิษย์เสือครับ